The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทางร้านรับเติมหมดเลยนะ ใครสนใจบริการเติมเงินถูกกว่าเติมเองเนี่ย หาร้านดีๆ ที่มีเครดิตมากมายก็ต้องนี่เลยนะครับ The Hunt Shop บอกเลยว่าของโคตรดี ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่ที่ผมอัดคลิปเนี่ยคือคือก่อนปีใหม่ <laughs> แต่ว่าเราจะลงคลิปวันที่สองแล้วกัน ในวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะหาคอนเทนต์ของยูกิที่มันเข้ากับตรีมปีใหม่หน่อย มันต้นปีด้วย ก็เลยอยากจะหาคลิปอะไรที่มันแบบว่าลงต้นปี ตอนแรกผมกะจะไม่ลงแล้วคือแบบตูจะเที่ยวยาวแต่ว่าแบบด้วยความขยันของผมไงทำเพื่อทุกคนไงให้ทุกคนมีคลิปดูในช่อง ก็เดี๋ยวจะไปเล่นยูกิวันนี้นะครับ ไปดูกันว่าเราจะเล่น deck อะไรนะครับ นี่เลย มาที่ Duel แล้วก็นี่ Trial Duel กับ Duel Trial นี่เลย สองพันยี่สิบห้า นะ นี่มันอีเวนต์คนดีนี่หว่า <laughs> อีเวนต์คนดีเนี่ย อีเวนต์เนี่ย จะเป็นยังไงเมื่อ turn แรกเรามี life point แค่ สองพันยี่สิบห้า เท่านั้น โอ้โคตรดีเลยวะ <laughs> ผมนี่ชอบจริงๆ อีเวนต์อย่างนี้นะก็เป็นอีเวนต์ที่ทางโคนามิเขาเหมือนกับแบบเขาน่าจะเอามันส่วนตัว นะไม่ว่าจะเป็น skill drain ตอนต้น turn หรือว่าเป็นการแบบยิง life point ต้น turn เนี่ยโคนามิเราก็ทำมาหมดแล้วนะครับ วันนี้ลุงโคเขาก็อยากจะหาอีเวนต์อะไรที่มันต้อนรับปีใหม่หน่อย ก็เลยเป็นอีเวนต์นี้นะครับ สองพันยี่สิบห้า นะ ซึ่งของที่เราจะได้รางวัลเนี่ย ก็จะเป็นเพชร ยี่สิบ กับเพชร ยี่สิบห้า ก็คือ สองพันยี่สิบห้า โอเค แล้วก็ได้เป็นตั๋วกาชาไป หนึ่งแพ็คนะฮะ ก็ไปเปิดตู้ Dark Dragoon ตัวเทพตัวหล่อตัวเฟี้ยวใน patch นี้นะครับ มา แล้วก็ deck ที่เราจะไปเล่นใน life point ยี่สิบห้า นี้เนี่ย มันก็แน่นอนนะ สองพันยี่สิบห้า ยิง life point จนไฟลุกตูดลุกกับ deck นี้เลย ยิง life point ตึงๆ ธีมของเราเนี่ยก็แน่นอนแหละเป็นการยิง life point ปิดอีกฝ่ายให้เร็วที่สุดนะ แต่ก็จะใส่พวกการ์ด play safe เข้าไปด้วยละกันเผื่อปิดไม่ได้ นี่ พวกนี้ทั้งแก๊งเลย นี่ทั้งแก๊งเลย ยิง life point ยับยับเลย <laughs> ยิงจนตูดไหมใบนี้บ้านแตกบ้านไฟไหม้ก็ แปดร้อย เผาผีก็คือ หนึ่งพัน Soul of Fire ใบนี้ draw ให้อีกฝ่าย draw หนึ่งแล้วก็ banish Pyro Monster แล้วก็ยิง life point อีกฝ่ายครึ่งหนึ่งของ Attack ตัวที่ banish เราก็จะใส่นี่ไงทุกคน Monster ไฟกับ Subterror Behemoth ตัวของ Behemoth ตัวเนี่ยมีพลัง สามพัน ถ้าเราใช้งาน effect combo กับตัวของ Soul of Fire เนี่ย เรา banish Behemoth ไป มันจะยิง life point พันห้า คือหนักโคตร คือ turn แรกสตาร์ทมายิงพันห้านี่คือหนักมาก นะครับ ก็เลยจะใส่ใบนี้ไปสามนะนะครับการ์ดที่แปลกๆที่ทุกคนไม่เคยเห็นนะครับ ใบอื่นแน่นอน Chain Energy นะ Dark Room ห้องนี้มืดมากครับนะก็ยิง life point เพิ่มอีก สามร้อย ต่อการยิง life point ไปแล้วรอบหนึ่งก็คือยิงเพิ่มไป สามร้อย โอแมนคุณตายิง สามร้อย หรือไม่ก็เพิ่ม ห้าร้อย ได้นะ Play safe Poison นะก็ยิง แปดร้อย หรือว่าเพิ่ม พันสองร้อย ได้ นี่มันตัวเดียวกันนี่หว่า <laughs> เป็นคุณตานะ ใครบอกคุณยายดูดีๆ นี่คือ ลุงเขาแบบว่ายืนเนี่ยผมนี่ยืนก็เลยนะครับ เป็นคุณตานะ แล้วก็จะมีการ์ดใบนี้ด้วยนะครับ เป็นใบที่เมื่อปิดไม่ได้แล้วกันอ่ะก็จะยิง life point อีกฝ่าย ตามการ์ดบนมือแล้วก็ในสนาม ซึ่งอีกฝ่ายน่าจะโดนก่อนแล้วล่ะนะ แน่นอนก็คือแบบ แปดร้อย บวกบวกพันหนึ่งบวกบวกเลย ถ้าเราเปิดแต่แบบทีแรกเลยตอนต้น turn นะนะ ส่วน monster กันบ้างนะครับ monster เนี่ยผมจะใส่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ บางคนไม่ใส่ monster แต่ว่าผมใส่ ก็คืออ่ะฮาเนวาตะก่อนเลย น้องคนนี้สามารถทิ้งการ์ดตัวเองได้ แล้วก็ใน turn นี้เราจะไม่รับ effect damage เลยเอามา play safe นะครับเผื่อโดนเปิดก่อนเผื่อโดนเปิดก่อนเราจะได้แบบ play safe ไงพ่อหนุ่มรักก้อยไง ก็ใส่ฮาเนวาตะไปด้วยนะ มีมัสเมโลมาจูมารอน ก็คืออีกฝ่ายตีมา take damage หนึ่งพัน นะครับ ทิกสตาร์ ทิกสตาร์น้องแดง น้องแดงก็จะยิง life point สองร้อย ตามที่อีกฝ่าย add การ์ดขึ้นมือเลยก็คือโดนและสองร้อย เอามาเป็นตัวแบบกันสนามโล่งได้นะ พลังก็พันหกนะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะ แถมยิงฟรี สองร้อย ต่อครั้งด้วย อีโก้ Mystical Spirit of the Forest ใบนี้เมื่อมีการ take damage เกิดขึ้นจากการ์ดของอีกฝ่ายยกเว้นช่วง damage step นะครับ ก็คือ special summon ตัวเองลงไปได้จากบนมือ แล้วก็จะยิง life point อีกฝ่ายเท่ากับที่เราโดนก็คือตีมาตีกลับไม่โกงตูโดนเท่าไหนเองโดนเท่านั้น ใบนี้แล้วก็ใน turn นี้ผู้เล่นสองฝ่ายจะไม่ได้รับความเสียหายอะไรเลยนะครับ เอามา play safe นะ ก็เป็นการ์ด monster ที่วัยรุ่นรักน้องก้อยก็น่าจะชอบนะ ใบนี้ในอีเวนต์นี้ เอามา play safe ได้นะครับ monster ตัวนี้อีกตัวหนึ่งอะ Rebel King Rebel King Leonidas ตัวนี้ก็เมื่อเราโดน take damage จาก effect การ์ดจะเว้นช่วง damage step เหมือนกันเลย เหมือนอีโก้เลย จะ special summon ตัวเองลงไปได้ แล้วก็จะเพิ่ม life point ตาม damage ที่ได้รับเลย แล้วก็จะไม่รับ damage แล้วนะครับ ก็คือเป็นตัวที่ damage ได้วัยรุ่นรักน้องก้อยก็ได้เหมือนกันใบนี้นะเนี่ยผมจะใส่พวก monster play safe ไว้ทั้ง สาม ตัวเลยนะครับ มาทุกคน life point แค่ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบห้า กับปีใหม่ ต้นปีมันต้องบันเทิงแน่นอนเลย <laughs> มาทุกคน เราก็เอา deck เนี่ย deck คนดีเนี่ย ไปเล่นกันดีกว่า ไปดูกันฮะว้าตาที่หนึ่ง ผมรู้สึกได้เลยว่ามันต้องบันเทิงแน่นอนเลย <laughs> Black t o Magician ให้เราเริ่มก่อนด้วยอ๋อเฮ้ยแสดงว่าเขามีการ์ด play safe ในมือปะเนี่ยเอ้ยเพื่อน Dark Magician ต่อ รอโอเค มาแน่นอน <laughs> มาแน่นอนเลยวะ อ่ะไหนดูสิดูสิว่า มีการ์ดไหม ไป ไปก่อนเลยยิงแล้ว point แปดร้อยโป้งไม่มี ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายแล้วนี่ไงทุกคนนะครับ Trick Star ก่อนเลยแล้วกันนะสองร้อยใช่ปะอ่ะ ลงไป เปิด Chain Energy ไว้ <laughs> สามครั้ง สามครั้งจบเลยหรือว่าน้องคนนี้ยิงไปสองร้อยเอ้ยก็สามครั้งอยู่ดี มา จั่วขึ้นมาการ์ดนั่นแหละขอขอหนึ่งครั้งก่อนเลยสองร้อย เอาดีดีอ่ะเอาดี มาดิ Black Magician หมอบการ์ดเหรอเฮ้ยเขาก็หมอบเหรอเขามั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอเขามั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ Black Magician อาเทมอาเทมเอาดีๆนะ อาเทมตอนนี้นายเล่นการ์ดไม่ได้นะเอาดีๆนะ Dark Magician Circle อ่าเรียบร้อย
ตัวฉันอีกคนนึง
ไปตาต่อไปตาที่สอง <laughs> เราก็ได้มายี่สิบก็รวมกันแล้วได้สี่สิบห้านะเป็นสองศูนย์สอง <laughs> โอเค ตาที่สอง ขอเริ่มก่อนอีกดิ ขอเริ่มก่อนอีกดิน้องก้อยคือแบบมันจะมาเยอะไปไหนตั้งแต่คลิปที่แล้วจนถึงคลิปนี้ผมก็ได้น้องก้อย <laughs> อ่ามันจะอย่างนั้นนี่เพื่อน คือเพื่อนทำดีนะผมได้ก้อยให้เราเริ่มก่อนทำดีแล้ว โอเค Chain Energy ฮาเนวาตะ เฮ้ยมี chain ด้วยเหรอ มี chain ด้วยนะไอ้ฝ่าย แสดงว่าของโคตรดีว่ะอีกฝ่ายนะ เอางี้ดีกว่า เราอยากจะ play safe แล้ว ผมว่านะ ผมจะลงตัวเนี้ยตั้งป้องกันผมจะลงตั้งป้องกันก่อนเลย เปิด Chain Energy ไว้ <laughs> โดนแน่ ผมบอกเลยว่าหนุ่มโดนแน่นอน
Yeah, boy.
ว่าทำไมตุ่มไม่คว่ำเลยวะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรมา คือคว่ำก่อนแล้วเปิดมันก็ไม่โดน life แล้วจาน มาครับ นี่เลยเราพร้อมแล้ว ก่อนอื่นเลย เอาใบนี้เปิดไปก่อนเลยประเดิมดิเนี่ย ยิงไปก่อนเลยผมไม่รู้ว่า chain ในมือคืออะไรแต่โป้งไปก่อนเลยพันสอง มา <laughs> มาดิ นี่ไงให้เราเริ่มก่อน <laughs> จังหวะนี้น้องก้อยก็หยุดผมไม่ได้แล้วถึงน้องจะจะอยากจะหยุดผมก็ตามอ่ะนะเอ้ย จบเทิร์น โอเคโอเค draw ผมตีเลยดีกว่า คุณคิดว่าผมไม่มี damage เหรอคุณผมว่ามี damage อยู่แล้ว ใช่ไหม เนี่ยพันเจ็ดตีผู้เล่นโดยตรงเลยเอโก้ Mystical Spirit of the Forest นี่อ่านชื่อเต็มให้ด้วยคือแบบเป็นเกลียดไงเป็นเกลียดที่จะฝังนายอ่ะปะตีผู้เล่นโดยตรง อะไรคือการออกก่อนตีไม่เล่นโดยตรงวะ ผมว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่เร็วที่สุดในการทำยูกิในช่องมันเลยก็ได้นะเว้ย เกมไวเกมไวไปไวจบไว มาตาที่สาม ยูโร พ่อหนุ่มยูโรขอ มา มันต้องอย่างนั้น เริ่มก่อนเลย มาเลยขอเริ่มก่อนอย่างนี้ก็หวานแล้วอ่ะเด้ผมว่าแพ็คน่าจะเป็นของผมนะตาเนี้ย อืมเพราะว่ามาแน่จริงยิงยิงยับรอ มาแน่มาแน่ เฮ้ยมี chain อีกแล้วอีกฝ่ายมี chain อีกแล้ว เขามี chain อีกแล้วทุกคน เอาดีๆนะเอาดีๆนะจะ chain อะไรเอาดีๆนี่ก็คือจบแล้วป่ะ <laughs> จบแล้ว จบแล้วนี่หว่าสามใบ นอกจากว่าเขาจะมีแบบพวกการ์ดแบบ play safe อะนะ ซึ่งเอางี้ ผมจะเปิดด้วยคุณตาไปก่อน หนึ่งใบผมไม่รู้ว่าในมือเขามีอะไร แต่ขอเปิดด้วยคุณตาไปก่อนยิง life point สามร้อยไปยังไปก่อนสามร้อย มีไหม มีการ์ด play safe ไหมอ่า เลโอไนดัสโอเค เลโอไนดัสมาอย่างนี้แล้วก็เพิ่ม life point ด้วยใช่ไหมไอ้หนุ่ม อ่ะโอเคโอเค นี่ไงเป็นการ test ไง เพราะผมรู้อยู่แล้วว่าเขาจะเพิ่มสามร้อยอ่ะเพื่อน นะครับเราก็จะหมอบการ์ดมัสเมโล่ไว้ หมอบคุณตาไว้เปิด chain energy ไว้ <laughs> มาดิอีกฝ่าย ใบนี้ไม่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 พอแบบพอก่อนพอก่อนมา เราต้องหาวิธีเคลียร์เรียวในดัสไปก่อนนะอย่างนั้นแบบมันอยู่ไม่ได้แน่ ซึ่งเราก็จะไม่ตุยอยู่แล้วล่ะ เอาดีๆนะ คนนี้เรียวในดัสนี่ไง <laughs> นี่ไง โดนไปดิเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เฮ้ยทำอะไรพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มจะทำอะไรฮะจะทำอะไรฮะโอ้โหเปิดการ์ดหมอบการ์ดรัวๆเลยอีกฝ่าย จริงเปล่า ไหน ไหนเพื่อนไหนขอดูดิ ไม่โดน damage จริงเปล่าเร็วในดัสอ่ะ นี่ไม่โดน damage จริงว่ะอีกฝ่าย ของเท่ มาดิ แต่ว่าเขายังโดน chain energy อยู่นะว่าเป็นการแบบเอฟเฟกต์ที่มันต้องโดนอยู่แหละมันแบบ แก้ไม่ได้ เฮ้ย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  เอาดีนะเอาดีนะเพื่อนเหลือแล้วพอยี่ห้าแล้วนะพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มว่ายังไงโอ้ไม่โดน damage อะดิ อย่างนี้เกมยาวแล้วไงเพื่อนมาโอนแล้วเรา turn draw มีเหมือนกันวะ ไม่โดน damage ใช่ไหมอะไรอะไรครับอะไรครับเนี่ยอะไรของคุณแฮะยิงสามร้อยเมื่อการ์ดตกสู่สารโอ้โหโอ้โหสองใบด้วย คือเอาสุด สองใบคือสุด เอาแค่นี้ใช่ไหมโอเค โอเคได้ได้เลยเพื่อน ได้เลยฮะ อย่างนี้เนี่ยเราขอฟื้น life point ก่อน ถามว่ากลัวไหมก็ไม่ ฟื้น life point ก่อนเลย <laughs> มาดิ ฟื้นไว้ก่อนไง เราไม่รีบอยู่แล้วนะครับก็จบ turn แค่นี้แหละนะ เฮ้ยผมก็นึกว่าเราจะเล่นแบบว่าแป๊บเดียวจบซะแล้วอ่ะเจอคนนี้คือเกมยื้อคือมีเลเวลคิงเลโอเนดัสอยู่นี่คือแบบว่าเกมยื้อจัดเพราะว่าเขาไม่โดน damage จากพวก skill การ์ดพวกเนี้ยเนี่ยพวกเนี้ยไม่โดนแต่อย่างนี้ยังโดนอยู่นะ มาแต่เขาก็เล่นการ์ดไม่ได้แล้วอะเพราะว่า life point เหลือยี่สิบห้าคือถ้าเขาลงการ์ดเมื่อไหร่อะโดน <laughs> โดนยิงตัวไหมแน่นอนเนี่ย Chain Energy นี่คือความเจ็บปวดของเขาเองนะยูโรนะนี่แบบหน้าตายูโรเป็นอย่างนี้ตอนนี้ ซึ่งตัวเนี้ยต้องสังเวยสองตัวนะครับ เราหา monster สักตัวหนึ่ง มีการฟื้น life point กันเกิดขึ้นว่ะ อีกฝ่ายเฮ้ยฟื้น life point จริงวะหนุ่ม ฟื้นแข่งกับผมหรือเปล่า เล่นการ์ดก็คือโดนเอาแล้วเพื่อน ฟื้นพันสองโดนห้าร้อยคุ้มไหม ยังไงครับคนนี้ จะฟื้น life point แข่งกับผมหรือเปล่าพลังของคุณตาน่ะ จบ turn ว่ะ โอ้เล่นเอา turn Draw Secret Barrel โอเค ตอนนี้เราทำตัวนิ่งไว้ก่อนนะทำตัวนิ่งไว้ก่อนคือไม่ใช้อะไรเลยคือไม่ลงการ์ดด้วย เพราะว่าเขาจ้องจะ ตีเราจ้องจะแบบ ยิง life point เราอยู่ แล้วก็จะฟื้น life point ของเราไปเรื่อยๆ ทีละพันห้าสองพันสองพันห้าชิวๆนี่ ชิวๆ ไปจบ turn นี่คือโลกอนาคตนะ ปีสี่ห้าสองห้านะเพื่อน <laughs> เอายังไงครับคนนี้นะ แต่เรามี monster นะไม่ใช่ว่าเราไม่มีเรามี monster นะครับคือเราสามารถเคลียร์ไอตัวของ ไอ ดี ดี level นี่ได้นะขอแค่เราจวดได้ monster ตอนนี้เราฟาร์ม life point ไปก่อน เนี่ยแล้วก็อีกฝ่ายยิง damage เรามาเราก็จะลงตัวนี้ได้อ่าเป็นไง คือยังไงอ่ะหนุ่มนายโดนไม่ใช่น้อย <laughs> แต่ผมก็ยังไม่รู้อีกว่าการ์ดที่หมอบไว้คืออะไรอาจจะเป็นกระบอกข้าวหลามก็ได้นะเราก็ไม่แน่ คืออยากจะนึกคลื้นใส่กระบอกข้าวหลามก็ก็ได้เหมือนกัน ตอนนี้เราก็เลยต้องฟาร์มด้วยคุณตาโอแมนไปก่อน จบ turn โอเค กดแล้ว turn Draw Dark Room Nightmare เอ้ยของดีนี่หว่า Dark Room Nightmare จังหวะที่เรายังไม่มี monster นี่เราขอทำตัวชิวๆก่อนนะ ไว้ค่อยมี monster ค่อยแบบว่าค่อยสั่งสอน ขอฟื้น life point เต็งไปเรื่อยๆก่อนนะ มันอืด สองพัน life point จบ turn
Two thousand years later.
อ่าเรียบร้อย มีการโดนการ์ดกันเกิดขึ้นโดนไปห้าร้อย point นะครับแบบเจ็บๆจุกๆไง เฮ้ยตั้ง <laughs> ตั้งป้องกันด้วยตั้งป้องกันด้วยวะทุกคน คิดว่าไงตั้งป้องกัน คิดว่าไงทุกคนคิดว่าไง draw <laughs> ตีเลยไหม โดนเลยอะคือแบบโดนอะอ่ะเดี๋ยวเราจะตีไปก่อนเลยแล้วกันนะขอ play safe หน่อยด้วยคุณตาปืน life point อีกเท่าไหร่เนี่ย หกห้าสามสิบสามพัน อิ่มอิ่ม แล้วก็ลงแบบปกติลงไปทิกสตาร์ไลโคลิสป้องกันพันสองว่าไงเพื่อนเพื่อนคิดว่าแบบว่า เพื่อนเพื่อนคิดว่ารอดไหม <laughs> พันสองเพื่อนคิดว่ารอดไหม ไหนขอดิ ขอตีหน่อยดิพันสองอ่ะตัวนี้มีเอฟเฟกต์ไม่ไม่กันอะไรเลยนะก็คือยังไงก็ตุยถ้าตีตายอะนะ ก็โดนไปก่อนดิเรียบร้อย เรียบร้อยล่ะทีนี้ล่ะ <laughs> เผาผีกันเลยแล้วกันนะ ไป
終わりだ。
โดนไปก่อนดิอย่างนี้ก็คือพันหนึ่งเต็มเต็มเนี่ย ผมคิดว่าไม่น่าจะรอด แล้วนะครับมีอะไรโอ้โหมี
Here we go again.
chain อีกฝ่ายก็มี chain ด้วยเหรอ อืมอ้าวสิเพิ่มไปพันสอง ยังไงก็ค่าเท่ากันอีกฝ่ายเพิ่มพันสองเรายิงพันหนึ่งค่าเท่ากันนี่ไงพันหนึ่งนี่ไง โดนการ์ดตัวเองไปอีกไงแล้วก็โดนการ์ดตัวเองไป <laughs> จี จี ตาที่สามเนี่ยเออตานี้นานอยู่ คือแบบว่าเขาก็สู้อยู่ใจมันสู้ไงเจอเลโอเนดัสไปทีนี่สู้ยาก แต่ก็สู้ได้ จี จี คนดีอย่างนี้ต้องผมเองแต่ก็ยังดีว่าผมเนี่ยใส่แว่นกรองแสงไว้นะอย่างนั้นตาบอดแน่นอนคือยื้อนานขนาดนี้ ผมก็เลยอยากจะแนะนำแว่นตัวนี้ให้กับทุกคนด้วยนะเวลาดูเลโอเนดัสเนี่ยมันยื้อเกมเหลือเกินกับ OPHTUS Hover สองจุดศูนย์ แว่นตัวเทพตัวตึงตัวท็อปจาก OPHTUS ที่จะมาพร้อมกับเลนส์ protect แสงสีฟ้าโคตรจะดีเลนส์ก็ดีวัสดุทำแว่นก็ดีหัวรบยานอวกาศนี่มันดีอยู่แล้วยืดหยุ่นสูงอยู่แล้วกับวัสดุอันนี้นะใครที่ไม่รักษาแว่นชอบทำแว่นหล่นชอบนั่งทับแว่นเนี่ยการันตีเลยว่าตัวนี้ไม่พังง่ายแน่นอนนะครับคือรูปได้โคตรจะไวด้วยนะตัวกรอบอะนะใครที่อยากจะได้แว่น Hover สองจุดศูนย์ ที่ซื้อทีเดียวจบแต่ถ้าอยากจะใช้โค้ดผมด้วยก็ซื้อหลายๆอัน <laughs> อ่ะก็ไปจัดกันแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดผมด้วยละกันนะครับโค้ดหมีน้อยขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับได้รับส่วนลดแน่นอนแน่ เมื่อเราอยากจะหาแว่นดีๆแว่น protect แสงสีฟ้า ต้อนรับปีใหม่เนี่ยก็ OPHTUS Hover สองจุดศูนย์ มาเปิดแพ็คฟรีกันดีกว่า เราเคลียร์เรียบร้อยอ่ะมาดิ ตัวที่ผมอยากจะได้เนี่ย เฮ้ย ดวงปีใหม่นี่มันอะไรกันนี่ <laughs> อุ้ยไม่ธรรมดาดวงปีใหม่ของดีของเท่ คลิปนี้มันคือคลิปของดีนี่หว่ามา ประเดิมเลยแล้วกันนะ ไปครับผม ว่ายังไงฮะ สีลุงอ่อยๆสีลุงเปลี่ยนสีด้วยโอเค ถ้ามาสองตัวนี่คือสะดุ้งเลยนะตัวแรก ยูอาตัวแรกกับปุ้ยได้เป็น True Drago Slayer King เนฟ Slaying เนอ่า Unaffected Effect ตัวตึงตัวโกงจากดราโก้นี่แล้วก็ตัวที่สอง โอเค Red Eye Black Meteor Dragon มาถึงเราก็ได้ ยู อาร์ จากใบฟรีตั๋วฟรีแพ็คฟรีเลยหรอ ดวงตึงจัดนะจารย์หมีนะ อ่ะมาต่อกันดีกว่านะครับตาที่สี่เราเล่นสามตาไปเรียบร้อยแล้วได้ของรางวัลเรียบร้อยแล้วแบบอย่างง่ายเลยนะเพราะว่านี่คือใครทุกคนคือคนดีแบบผมไง โลกใบนี้ขาดคนดีแบบผมอยู่ มาตาที่สี่ เออน้องก้อยเอาอีกแล้ว แล้วก็ให้เราเริ่มทีหลังด้วยเคฮะ มาไม่เป็นไร การ์ด protect เราเยอะ draw นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงแล้วก็คิงมาเอโก้ก็มา อะไรอะอะไรอะยิงแล้วพอยเหรอ ยิงไว้ทั้งสองฝ่ายนะแล้วก็จั่วหนึ่งโอ้โหการ์ด โอ้โหการ์ด การ์ด การ์ดอะไรกันนี่การ์ดอะไรกันนี่ <laughs> สวัสดีจ้าเลเวลคิงพี่มาแล้วไอ้น้อง นะ อย่างชอบก็เลยวะ <laughs> มีเชนด้วยอ๋อโอ้โหหน้าไม่ <laughs> จริงๆขอออกหัวเป็นหน่อย <laughs> ไม่ได้เลย คือออกหัวไม่ได้เลยเกมโอ้โหคือแบบน้องก้อยจะมายับจะมาเยินเลยขนาดนั้นนะน้อง คือน้องให้แบบให้ได้มีชีวิตหน่อย draw อ่ะโอเคมีเอโคนะเอโคเราก็เตรียมเลย ยิงมายิงกลับไม่โกงนะขอแบบบัมเบิ่มนะโอ้โหยิงห้าร้อยด้วย <laughs> อ่าโอเคยิงห้าร้อยเฉย อยากโดนปะ อยากโดนห้าร้อยได้ปะ เอาแบบจุกๆเลยนะเพื่อนนะ ถ้านายแบบว่าอ่ามามามาขออีกทีนึงขออีก damage นึง ขอ damage นึงแบบจุกๆเลย ยิงมายิงกลับไม่โกงอ่านี่แหละจุกจุกแน่นี่ <laughs> ยิงมา เอ้ยยังก่อน เอโก้ลงไป ลงไปก่อนชิวๆแบบไหวไหวชิว
ช่วงนี้มึงเป็นอะไรอะ
ไอ้ ปวดกระบาลจัดเลยโอ้โห มันแย่แล้วว่ะทุกคน <laughs> กูไม่เคยได้หัวเลยว่ะแย่แล้วว่ะ มาตาเราไป ป้าเออหวยเป็น เริ่มก่อนออกหัวให้มันเป็นที่เกม เดี๋ยวพอออกหัวเพราะว่ามีนั่นอีก มีพวกแก๊งฮาเนวาตาย ดรอ มาผมว่ามีฮาเนวาตะแน่นอนดูทรง เปิด Dark Room ไปก่อนเลยหนึ่ง step คือแบบว่ายิงขำๆไงเพื่อนจริงป่ะ พิกสตาร์ลงไป จบ turn แค่นี้ เอาชิวๆแค่นี้พอพ่อหนุ่ม แล้วก็จะยิง life point นายอีกมันยังไม่จบแค่นั้นหรอกนะผมบอกเลย จัวมา โดนไปก่อนเลยโดนไปก่อนเลยโดนต่อเลย มีไหมของดีอ่ะ ผมว่าน่าจะเป็นฮาเนวาตะนะคิดว่าถ้าเป็น quick spell
Hello.
ยิงยิงมายิงกลับไม่โกงว่ะ อีกฝ่าย โอเคอย่างนั้นเอานี่ไปคุยก่อนไป Sacred Barrel เอาไปก่อนเลยจะได้แบบว่าจบจบไงใช่ไหมเพื่อน มันจะได้แบบว่าจุกจุกจบจบใช่ไหม แล้วก็นี่เลย เตรียมเลยเดี๋ยวเตรียมใช้เลยขอยิงฟรีก่อน มาเดี๋ยวอีกฝ่ายลงมาแล้วก็ยิงสี่ร้อยใช่ไหม เจ็บๆนะเพื่อนนะ เป็นอาชาชาชันบาร่าลงมา ภาษาอะไรวะเนี่ย ยิงฟรีอีกสามร้อยแล้วก็ยิงอีกสามร้อยเหลือแล้วพอยี่สิบห้า แต่ก่อนจะยิงฟรีนะขอใช้ฮาเนวาตะก่อน เพื่อเราจะเอาชัวร์ไงล่ะ เราจะเอาชัวร์ นายน่ะ จะได้ทำอะไรเราไม่ได้ไงเพื่อนใช่ปะ เหลือพอยี่สิบห้าแล้วมันยังไงดีเพื่อนคนนี้ เพื่อนคนนี้จะทำยังไงดีนี่แค่ standby phase <laughs> มา แอดการ์ดนี่คือโดนแน่นอนเนฟฮาเนวาตะตลอดทั้ง turn นี้เราจะไม่รับ damage นอกจากการตีไอ้พวก take damage จากการยิงจากการอะไรเนี่ยไม่รับ จบ turn แค่นั้นโอเคฮะโอเลโด turn draw ดูหน้าคนกำลังจะตุยดิ <laughs> หน้าคนที่กำลังจะตุยเนี่ยตีเลยแล้วว่าเหลือยี่สิบห้าใช่ไหม ยี่สิบห้าใช่ไหม จีจี ตาที่เท่าไหร่ตาที่หกไหม ไปเจอกัน ตาสุดท้ายตาที่เจ็ดเลขเจ็ดนำโชคมาเลยขอออกหัวปิดท้ายสวยๆไปน้องก้อยน้องก้อยอย่าเพิ่งมาออกหัวไปก็เริ่มก่อน ปิดฉากตาสุดท้ายแบบคนดีหน่อยดิจารย์หมี เอาแบบคนดีเลยนะตาสุดท้ายอ่ะให้ฝ่ายได้อึ้งเลยนะ เราก็มี draw ต่อไปโอ้แต่ว่าการ์ดทุกใบเป็น protect หมดเลย monster มา เฮ้ยรอบนี้คือมีไอ้ซามูไรหรือมีฮาเนวาตะว่ายังไงเพื่อนไม่รู้แหละแต่ขอ Extravagant ไปก่อนละกันโมหกจุดสองมาก่อนการ์ดดีๆให้มันขึ้นเยอะๆ draw โอเค แจ่มว้าวอ่ะอีกฝ่าย เราก็จะลงแบบปกติลงไป นอน แล้วก็ยิงฟรีขำๆไปก่อนแปดร้อย มีไหมมี chain ไหมไม่มี ไม่มี ยิงฟรีอีกแปดร้อยไม่มีใช่ไหม ไม่มีใช่ไหมยิงไปก่อนหมอบการ์ดไว้ จบ turn แค่นี้ล่ะ เฮ้ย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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าพึ่ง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 อย่าอย่า เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเพื่อน จะทำอะไรจะทำอะไรจะทำอะไรมีเหรอมีของดีเหรอผมไม่รู้ว่านายมีของดีหรือเปล่า แต่ขอยิงฟรีก่อนไปยังเรียบร้อยไป นี่เขาเรียกว่า step การเล่นแบบคนดีนะทุกคนนะ จี จี โอเคทุกคนนะเป็นไงกันบ้างนะครับกับ deck นี้นะผมว่ามันไม่ได้แบบว่ายิงไปทาง life point แบบจ๋าๆขนาดนั้นไงผมใส่พวกแบบตัวที่มันกันโดนเปิดก่อนด้วยแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยกันเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าเปิดทีหลังทีไรตูเจอไอ้ตัวนี้ตลอดเลย ไอ้คุณตาใบนี้ตลอดเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไร คือมันพยายามขึ้นนะมันพยายามขึ้นแบบว่ามามาเจอผมไงใบเนี้ยแต่ถ้าใครที่ไม่ได้เจอใบเนี้ยผมว่ามันยังก็ยัง protect ได้อยู่นะเปิดทีหลังอะ เรามีทั้งฮาเนวาตะมีทั้งเอโคมีทั้งตัวของดีดีเลเวลคิงเนี่ยก็ยังเป็นตัวที่ protect ได้นะครับใครที่อยากจะ play safe ก็ใส่ไปตั้งเก้าใบก็ได้นะก็สาม สามแล้วก็สามก็เป็นเก้านะแต่ผมมีแค่นี้ไงก็ใส่สองใบนะครับถ้าเราไม่ได้งกการ์ดอ่ะผมว่าก็ยังพอได้อยู่แต่ผมเป็นคนที่แบบชอบงกการ์ดไงแล้วตูก็เจอไอ้นี่ตลอดเวลาเลยไง ก็เลยตุยเย่ไปตามระเบียบเนี่ยอ่ะประมาณนี้นะครับนี่ก็คือ deck event สองศูนย์สองห้าสวัสดีปีใหม่ Happy New Year กันด้วยนะครับทุกคนเนี่ยก็ขอเป็นปีที่ดีๆกับทุกคนละกันนะครับปีใหม่ต้นปีนี้แล้วก็ตลอดทั้งปีเลยนะใครที่คิดสิ่งใดอยู่ก็ขอให้มันเจริญก้าวหน้าละกันนะนะใครที่ดูช่องผมก็ดูต่อไปเรื่อยๆนะทุกคนนะฝากทุกคนดูกันต่อไปเรื่อยๆด้วยแล้วก็กดไลค์กด subscribe กันเยอะๆนะครับผมก็จะได้ผลิตคอนเทนต์ที่มันเป็นคนดีอย่างนี้ออกมาอีกนะ แล้วก็ไม่ต้อง donate ให้ผมก็ได้ตามแต่ศรัทธาเลยแต่ว่าขอแค่ทุกคนเพียงแค่กดไลค์กด subscribe ก็เป็นของขวัญปีใหม่ผมได้อย่างดีมากๆแล้วนะก็ถือว่าคลิปนี้ก็เป็นของขวัญปีใหม่กับทุกคนละกันนะคลิปสองพันยี่สิบห้านี้แล้วก็เดินทางก้าวสู่ หนึ่งแสน subscribe กันเดี๋ยวมีแจกของ หนึ่งแสน subscribe นะก็รอติดตามกันเพราะว่าตอนนี้มันก็เหลืออีกประมาณแปดร้อยคนก็ถึงแล้วนะโหไวมากถือว่าค่อนข้างไวเหมือนกันนะเวลาผ่านไปไวจัดเดี๋ยวแป๊บๆก็ปีแล้วแป๊บๆก็สิ้นปีแล้วมันก็ไวนะครับใครที่กำลังคิดหรือว่ากำลังจะเริ่มทำอะไรอยู่เนี่ยก็แนะนำว่าให้ตัดสินใจในการทำและกันนะเพราะว่าถ้าเราไปยื้อไปยืดเนี่ยหรือว่าใครจะทำ YouTube เนี่ยแบบไม่กล้าออกเสียงไม่กล้าพูดเนี่ยก็ลองทำดูผมว่าถ้าไม่ได้ลองก็ยังไม่รู้ไงใช่ไหมต้องลองก่อนเนี่ยอ่ะโอเคใครที่ชอบก็ฝากทุกคนเลยกดไลค์นะกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะสวัสดีปีใหม่กันอีกครั้งละกันนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าของเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel เกมคนดีเมืองยูกิแล้วก็เจ็ดบาทแปดบาทสวัสดีผม
君を見つけた知らない場所で静寂の中で君の声が聞こえた。砕けた夢の中で君を見つけた。流れるようなささやきの中で君の笑顔は風の中の幻、痛みの始まりという歌、果てしない灰色の中で手を伸ばし、ただ君を見つけた。君の声が聞きたくてずっと待ってたよ。君と同じように心が真実を求めて静かに涙が流れるたびに孤独な祈り、それが私を君に近づけた。
君を見つけた知らない場所で、静寂の中で君の声が聞こえた。砕けた夢の中で君を見つけた。流れるような。